สวัสดีค่ะ งานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี วันนี้ได้มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำกายภาพบำบัดในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนล่าง เรามาดูวิธีการทำกายภาพบำบัดกันเลยนะคะ ภาวะที่ควรงดออกกำลังกาย 1. ไข้ 38 องศา 2. ชีพจรมากกว่า 100 หรือน้อยกว่า 60 ครั้งต่อนาที 3. ความดันตัวบนมากกว่า 110 หรือน้อยกว่า 60 มิลลิเมตรประหลอด 4. ความดันตัวล่างมากกว่า 110 หรือน้อยกว่า 60 มิลลิเมตรประหลอด 5. เจ็บแน่นหน้าอกและหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลัน มีอาการหอบเหนื่อย 6. ซึม สับสน หรือมีภาวะจิตที่ไม่สามารถรับการฟื้นฟูต่อได้ 7. แขนขาอ่อนแรงเพิ่มขึ้น 8. ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ และคลื่นไส้อาเจียน การออกกำลังกายระยางส่วนล่าง ท่าที่ 1 กระดกปลายเท้าขึ้นลง กรณีที่ผู้ป่วยมีแรงเล็กน้อย ให้ผู้ดูแลประคองปลายเท้า พร้อมผู้ป่วยออกแรงกระดกขึ้นลง ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง กรณีผู้ป่วยไม่มีแรงเลย ผู้ดูแลจับเท้ากระดกข้อเท้าขึ้นพร้อมๆกัน ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง โดยที่กระดกข้อเท้าขึ้นลงให้เต็มช่วงการเคลื่อนไหว ทำพร้อมกันทั้งสองข้าง 10-20 ครั้ง
ท่าที่ 2 งอเข่า เหยียดเข่า ผู้ดูแลจับตรงบริเวณเท้าของผู้ป่วยและข้อเข่าของผู้ป่วย จากนั้นให้ผู้ป่วยงอเข่า เหยียดเข่า ทำพร้อมๆกับผู้ดูแล ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง กรณีที่ผู้ป่วยสามารถออกแรงทำได้ด้วยตนเอง ให้ผู้ป่วยงอเข่า เหยียดเข่า ทำได้ด้วยตนเอง ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง
ท่าที่ 3 ออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขา โดยใช้อุปกรณ์รองใต้ข้อเข่าผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยมีกำลังเพิ่มดีแล้วให้ใส่ถุงทรายเพื่อให้เพิ่มกำลังมากยิ่งขึ้น จากนั้นให้ผู้ป่วยเตะขาขึ้น ตรงๆ ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ทำได้ทั้งสองข้าง ท่าที่ 4 กางและหุบขา กรณีกางและหุบขา ให้ผู้ป่วยกางขาออกด้านข้าง หุบขาเข้า ใส่ถุงทรายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มากยิ่งขึ้น ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ทำได้ทั้งสองข้าง ท่าที่ 5 หมุนข้อสะโพกเข้าออก โดยที่ผู้ดูแลตั้งขาผู้ป่วยขึ้น ให้ผู้ป่วยหมุนขาเข้าออก ด้านในออกนอก โดยทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ทำอย่างต่อเนื่อง ท่าที่ 6 หมุนข้อสะโพกเข้าออก ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถตั้งข้อเข่าได้หรือตั้งขาได้ ให้ผู้ป่วยหมุนขาเข้าออกในท่าขาเหยียดตรง ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง การออกกำลังกายระยางส่วนบน ท่าที่ 7 ยกแขนขึ้นลง ให้ผู้ป่วยยกแขนขึ้น ตรงๆ แนบหู และนำแขนลงวางบนเตียงข้างลำตัว ยกแขนตรงขึ้นบน แนบหู เอาแขนลงข้างลำตัว ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่ 8 กางแขน หุบแขน ให้ผู้ป่วยกางแขนแนบหู จากนั้นแขนลงแนบลำตัว ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่ 9 ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าอก กางแขนระดับไหล่ หุบแขนเข้ากลางลำตัว ทำซ้ำ 10 ถึง 20 ครั้ง ท่าที่ 10 หมุนไหล่เข้าออก ให้ผู้ป่วยกางแขนระดับไหล่ตั้งศอกขึ้น จากนั้นหมุนข้อไหล่ขึ้นและลงช้าๆ ทำ 10 ครั้งอย่างต่อเนื่อง หมุนข้อไหล่ขึ้นและลงช้าๆ ทำซ้ำ 10 ครั้ง อย่างต่อเนื่อง ท่าที่ 11 งอเหยียดศอก ให้ผู้ป่วยหงายแขน งอศอก เหยียดศอก โดยที่งอศอกให้แตะหัวไหล่ จากนั้นเหยียดแขนออกมาตรงๆ ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ท่าที่ 12 ออกกำลังกายกล้ามเนื้อเหยียดศอก ยกแขนและให้หัวไหล่ตั้งประมาณ 90 องศา โดยที่ให้ผู้ป่วยงอข้อศอกลง และเหยียดศอกขึ้นตรง งอศอก เหยียดศอกขึ้นตรง ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ทำช้าๆอย่างต่อเนื่อง ท่าที่ 13 เหยียดศอกยกก้น จากนั้นให้ผู้ป่วยเหยียดศอกยกก้นขึ้น ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ทำอย่างต่อเนื่อง ท่าที่ 14 กระดกข้อมือ ขึ้น ลง ให้ผู้ป่วยตั้งศอกขึ้น กระดกข้อมือ ขึ้น ลง ช้าๆ ทำอย่างต่อเนื่อง